พี่ทศพลหิมพานต์นะครับ
ทศพลหิมพานต์ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จริงๆตามหมายแล้วเนี่ยเราจะมีพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ท่านไม่สบาย
ค่ะก็
ครับก็เลยส่งแม่พิกุลบุญโชติ
ค่ะก็ให้ท่านพักผ่อนนะคะแล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่
มา ครับ ครับมีหมอขวัญมาแล้วแต่ปกติเนี่ยหมอขวัญจะนั่งกับพื้นใช่ไหมครับนายก
อะไรนะครับ
หมอขวัญปกติเขาจะนั่งกับพื้นเนาะ
อ่านั่งกับพื้น
ใช่
ใช่
แต่วันนี้เราอยู่บนเวทีนะคะเราไม่สามารถนั่งกับพื้นได้เราก็จำลองก่อนแล้วกันนะคะ
เอา จ้ะ
ใช่ถ้านั่งกับพื้นก็จะเห็นแต่หัวนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวชุด
นะครับ
และอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนั่งกับพื้นไม่ค่อยได้ละขาจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ขาวจะเลอะนะ
โอ้ค่ะก็แก๊กก็แก๊กนะครับ
เปล่า สีสีขาวจะเลอะอะไร
อีกโอ้
อ๋อครับ
กลัวกางเกงเลอะ
เออ
อ่ะมีหมอขวัญแล้วก็ต้องมีนาคมี
มากกว่า
อะ
พ่อนาคมีแม่นาคด้วย
จริงเหรอปะโอ้ยอย่างนี้ มี
มันมีมีนาคมาด้วยเหรอ
แม่นาคค่ะพี่นาคค่ะ
ไม่ใช่ คนละคนกัน
เอาเหรอคะ
อ่ะเชิญ นาคครับมีนาคเราวันนี้มีเรามีนาคด้วย
โอ้งานใหญ่เลยเนี่ยเนาะ
นะครับ โอ้โหแล้วก็มีแม่นาคนะครับ
โอ้มีนาค
วันนี้เราจำลองแบบเสมือนจริงมากเลยค่ะ
ไหวไหมครับแม่นาค แม่นาคไหวไหมครับ โอ้ยโถทั้งแม่คุณ
โอ้เจ้าพระคุณ
โอ้ยพ่อนาค พ่อนาคเอ๋ยทำใจให้ดีโอ้ย
โอ้
แม่แม่แม่
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนบังคับบวชนะคะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวนี่อายุครบยี่สิบหรือว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อใจเย็น
บวชรอบรอบไหนเนี่ย
พ่อใจเย็นโอ้ตายละไอเรามันก็มาบวชตอนแก่ตอนพ่อตอนแม่ใกล้ตาย
อืม
ห่วงห่วงคอพ่อนาคจัง
เออเจ้าพระคุณ
ชลา ชลาหรือเมา
เออ
ชลาชลาบวกเมา
โอ
ตอนนี้เราจะจำลองบรรยากาศทำขวัญนาคนะครับ
้ หลักๆเราจะคุยเราจะกล่าวถึงพระคุณแม่ซะเยอะเลยในเนื้อหาสาระที่เราได้ยินกันเยอะๆบ่อยๆเพลงแม่จะเยอะกว่าเพลงพ่อแต่วันนี้เราจะให้เจ้านาครำลึกนึกถึงพระคุณพ่อ
ครับ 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 ครับ
พ่อมีพระคุณมิยิ่งหย่อนไปกว่าแม่เลยปกป้องคุ้มภัยลูกและเมียให้มีความสุขเพราะฉะนั้นบทเพลงนี้จะกล่าวถึงพระคุณพ่อให้เจ้านาคได้ฟัง
ครับ ครับ ครับ
ตั้งใจฟังนะพ่อนะ
แค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้ว
โอ้ยซึ้งเลยสิ
คิดถึงเมีย
<laughs> อุ้ยเจ้าพระคุณ อ่ะดนตรีมาเลยจ้า บทเพลงพ่อครับ อ่า ใจเย็น
เพลงมันน่าเต้น
พ่อครับพ่อพ่อ พ่อพ่อเอ้ย ว่าพ่อครับพ่อพ่อโอ้พ่อพ่อ ลูกทราบซึ้งจริงนอพระคุณพ่อนี้ ลูกได้เกิดเป็นกายชายสตรี เป็นลูกของพ่อนี้สุดดีใจ
พ่อดูแลเลี้ยงแม่ แม่เลี้ยง ลูกอยู่เป็น้สุขน้องพี่ไม่ได้หายทำงานหนักมากล้นพ่อทนไป
โอ ขอบคุณ
หามาให้ลูกนี้มีกินกัน
ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ได้จดจำผู้สูงล้ำนั่นแหละน้องคือพ่อฉันไม่มีพ่อเชื่อเถิดเกิดอย่างไรกันโอ้พ่อฉันพ่อน้องคือพ่อเรา
พระคุณพ่อนั้นนาเหมือนฟ้ากว้าง โอ้ พระคุณพ่อนั้นนาเหมือนฟ้ากว้างทำมาทุกอย่างให้โลกสุขเหมือนเขา เงินไม่พอพ่อไปกู้ สู้ดอกเอา หวังให้เราผู้เป็นลูก สุขสบาย
ยามป่วยไข้พาไปส่งยังโรงหมอไม่ย่อท้อเลยหนาค่าใช้จ่ายหวังให้พ่อบุญปลูกโอ้ลูกชาย สุขสบายหายป่วยไม่มวยมอน
พ่อถนอมกล่อมเกลี้ยงช่วยเลี้ยงลูกจะผิดถูกไปบ้างพ่อสั่งสอนหวังให้ลูกยิ่งชายได้ท้าวรเลี้ยงลูกอ่อนคนให้แม่บนเลย
ส่งให้ลูกเราเรียนเพียรศึกษา หาเงินมาเลี้ยงดู ไม่อยู่เฉยรักลูกเมียเสียสละไม่ละเลยโอ้พ่อเอ๋ยพ่อพ่อขอบูชาเอ๋ย
ไม่มีใครดอกหนอเหมือนพ่อเรา
จะมีใครในเราก็ห่วงหา
อยากให้ลูกได้มีมีปัญญา
ลูกก้าวหน้าเมื่อไรดีใจ จัง
เอ้ยดีใจ
เมื่อครบบวชควรบวชกันเถิดน้องเออ
ตึงใหญ่เลยพ่อ
เถิดน้องอย่าให้รอ
อย่าให้พ่อนั่งคิด
มองไม่
เอ้ย
พ่อนั้นทนลำบากมามากจัง พ่อมุ่งหวังสบายบาทอาจบาเดินยุงหญิงชายใครหนอรักพ่อแม่ไม่ยามแย่อยากจน คนสรรเสริญนะคอยดูแลตอบสนองต้องเจริญไม่ล่วงเกินพระคุณพ่อ ก็เกิดเอ้ย กาย เอ้ยเอ้ย
โอ้โห ซาบซึ้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซึ้งใหญ่เลยพระคุณโอ้ยขอบคุณจ้า
ครับ
เป๊ะเป๊ะ
มีร้องไห้กันกลางรายการด้วย
พ่อถอยก่อนพ่อแม่ถอยก่อน
เป็น ทำไมเป็นยังไง
ไป ไม่รู้ไปไหนกันมามั่ง
ไม่ไม่ได้ทราบ
รับวัคซีนหรือยังสวอประบอกสวอปแล้ว
เออ
ก็ค่อยชั่ว
แม
เอาพี่เคนค่ะ
่
ครับ
ตอนนี้พิธีกรเราจริงๆแล้วมีสามท่านไม่ใช่เหรอคะพี่เคน
สามสามท่านเพราะในโฆษณาเนี่ยจะมีสามท่าน
แล้วทำไมพิธีกรเรายังมาไม่ถึงหรือว่าพิธีกรเราหายไปไหนคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่หยองลูกหยี
เออ
พี่หยองลูกหยีเหรอคะ
ใช่
เอ
ป่านนี้แล้วเนี่ยถ่ายทอดสดด้วยคุณสามารถจะติดติดตามทางถ่ายทอดสดดนตรีกวีศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ
รถติดหรือเปล่า
อ้าว
แกไปไหนล่ะครับพี่หยอง
นั่นนะคะ
ไม่รู้เวลาเวลา
จริงๆตอนซ้อมก็ไม่มานะพี่
ใช่
ตอนเอาจริงก็ไม่มาอีกอะค่ะ
เออ
หายไปไหนอะ
เออเออใครเห็นแกบ้างไหมเนี่ย อ่ะ
ใครเห็นไหม
ไม่เออ
พี่พี่ทศพลเห็นไหมคะ
เอ๊ะ
เห็นพี่หยองลูกหยีบ้างไหมคะ
เห็นเห็นนะแต่ว่าไม่รู้จะใช่หรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะหน้า
เอาเหรอคะ
อยู่ไหนวะ
หน้าคล้ายๆเนี่ย
หน้าตาไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็คล้ายๆ
หน้าใกล้กัน
จะบ้าหรือไงอยู่นี่
อ้าว
โอ้เล่นหลายบท
เดี๋ยวค่ะสรุปว่าพี่เขามาเป็นพิธีกรหรือว่าพี่เขามาเป็นพ่อนาคคะ
มันทำได้หลายอย่างครับ
อ๋อทำได้หลายอย่าง
อ๋อ
นาคขาดผมก็ต้องเป็นนาค
อ๋อรับ
อ๋อครับ
พิธีกรพิธี
รับหลายบทหลายบทค่ะ
อ่าได้ด้วยอ่ะขอเชิญไปพักผ่อนนะพ่อนาคแม่นาค
ขอโทษด้วยค่ะ
เจริญพรจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวครู
ว่าง ว่างๆขนเครื่องดนตรีก็ได้ ถ้าไม่มีคน
ครูบาอาจารย์โอ้ครูตอนนี้ครูยังรับทำขวัญนาคยังรับงานร้องเพลงอะไรยังไงบ้างครับครู
อ๋อ ยังรับกันอยู่ตลอดแต่ว่าเรา
ตอน
ฮะ
ตอนนี้ก็ยังรับอยู่แต่ว่าไม่มีคนหา
เดี๋ยวก็มาพ่อ
ตรงๆเลยค่ะครูบอกตรงๆเลย
ติดติดโควิด
เดี๋ยวก็มา
ค่ะ
ครับ
ไม่ไม่นานหรอก
เดี๋ยวเนี่ยปีไหนนี่ไอ้ใหม่จะมาอีกแล้ว
ไม่มาแล้ว
ไอ้เก่าจะไปใหม่จะมาอีกแล้ว
อะไร
ปีใหม่ปีใหม่
เจ้าภาพใช่ไหมที่ว่าเนี่ย เก่าจะไปไหม
ไอ้ ไอ้อะไรไอ้โก้ไอ้คอมคอมมาเลยเนี่ย
เออ
ครับ ก็ต้องขอบคุณนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็เป็นหมอขวัญนาค
ครับ
ใช่
คณะนี้เราอาจเราเราสามารถจ้างได้นะครับ
ครับใช่
ค่ะ
มีครูไวยพจน์มีแม่พิกุลบุญโชติหรือว่าจะมีคุณศรีไพรไทยแท้อะไร
ครับ
ค่ะ
ได้หมดนะครับ
เป็นแพ็กเกจก็ได้เลยนะคะ
คือจะ เอาไปรวมกันก็ได้หรือจะติดต่อทีมใครทีมมันก็ได้
ครับ
อ
ครับผม
ครับผม
ืมค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับวันนี้ก็
อยู่อยู่
ครับ
คงคงจะศิลปินเยอะ
อยู่กันเป็นทีมรีบไปหาซะนะ
ครับ
ทำไม
ก่อนทีมจะแตก เพราะไม่มีจะกิน
พ่อ พ่อ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณพ่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้พอจำลองบรรยากาศของการ
่ะ
ทำขวัญนาคแล้วเนี่ย เรายังมีจำลองบรรยากาศของการ แห่นาคด้วยคุณ
จริงหรือ